โอเคครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมช่อง CASTER KUNG นะครับแต่เรามาอยู่ในกันในเซิร์ฟ 4 King นะครับ วันนี้เราจะมา ปั่นประสาทคนมากวนตีนไปตีเข้าไปทั่วเลย <coughs> วันนี้ ผมเพิ่งเข้าประเทศมาครั้งแรกนะ เราก็จะมาปั่นประสาทเขากวนตีนขับรถเล่น
พี่เราไปตีกันหรือเปล่าพี่
วันนี้ผมก็จะไปเนี่ยเอารถใครมาเนี่ยครับ
รถดูพี่รถดู
เฮ้ยผมไปเอารถแป๊บนึง
รถผมเลยเอ้ยรถผมพี่รถผม
รอแป๊บนึง
ได้พี่ได้
นำเลยนำเลยนำเลย
โรงเรียนไหนพี่ว่ามันพี่
เอาแม่งเลยเป็นดำไปเลย
ได้เดี๋ยวผมวางก่อน
โอ้อย่างแรง
ไปพี่ไป
ไปดิไปดิไปดิชวนเพื่อนไปดิ
พี่ใจเย็น
ตอนนี้ก็ตามเพื่อนไปนะเพื่อนจะพาเราไปตีที่เมืองที่น่าจะประเทศน่าจะเป็นโรงเรียนอื่นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เอาแม่งเลยไหมล่ะ
โอ้พี่
เฮ้ยมึงหนีทำไมล่ะเฮ้ยมึงหนีทำไมล่ะ กระจอกจังเลยวะ เอาแม่งเลยไหมเพื่อน
ไม่เอาเดี๋ยวลืมเลยควาย
เอ้ยมึงลงไปดิกูตกรถไอ้สัตว์ ไหวเปล่าไหวเปล่า
พี่อะไรไปโรงเรียนครับพี่
ไหวเปล่า มึงขับรถหนีทำไมเนี่ยเหนื่อยเนี่ยเพื่อนกูเหนื่อยเนี่ย เพื่อนกูเหนื่อยเนี่ยวิ่งตาม
ชุมนุมไปจ้ะ
เฮ้ยมึงเกินไปแล้วไอ้สัตว์ เอาเฮ้ยเฮ้ยเกินมึงมา มึงลงดิไอ้สัตว์มึงลงดิ ลงมาครับพี่ครับทีละตัวก็ได้ครับ
มา
ไหวเปล่าพี่ไหวเปล่า
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับดีๆดิเฮ้ย
ไม่ไหวคนอีกอ่ะ
แม่งกระจอกเกินเอาดิไปดิไปเอามันดิ
มาปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
ไปจ้าไป
เอามึงก็ลงมาดิเขาจะมา1-1นะมา
1-1 1-1เหี้ยอะไรมึง
เอากูรอดูอยู่เนี่ย ลงมาดิลงมาดิ
กับใครกับใคร
นี่โอ้โห
อันนั้นน่ะที่กิ่งเมื่อกี้นะ
เอาไอ้เหี้ย
เอาเสื้อฟ้าก่อนเลยไอ้เหี้ย เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย อุ๊ย โทษโทษโทษ
สวย เพื่อนชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
เอาดิเอาดิ โทษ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  แม่งเลยเอาแม่งไอ้เหี้ยไม่โดนมั่วไปหมดเลย เอามันเอามันเพื่อนเอามัน เพื่อน โรงเรียนไหนวะนะ เฮ้ยเหี้ย เหี้ยกูโดน เหี้ยแม่งไม่มาเลยว่ะ เอาดิเอาดิ
เฮ้ยเพื่อนมึงตายแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเพื่อนมึงตายอีกแล้ว
สวยลงดิสัตว์
โอ้พี่ชายหนีแล้ว
ยังหมาเด้พี่
ลงดิ
พี่จะทิ้งเพื่อนพี่นอนงี้หรอ
เออจะทิ้งเพื่อนนายนอนกองตรงนี้เหรอเพื่อน
เพื่อนมึงตายอีกแล้ว
นั่งแอคบนรถอีกแล้วไอ้เหี้ย อ๋อตอนนี้มันก็ไม่กล้าลงเลยนะครับกด ผมว่าจะเอามาแล้วเมื่อกี้นี้ผมไป มั่วไปหมดเลย เมื่อกี้มันมั่วมากเลยเฮ้ยมา เอาแม่งเลยไหม
และแล้วเน็ตผมมันก็หลุด ก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาไว้ติดตาม EP หน้าถ้าผมจะมาทำคลิปให้ดูใหม่ ไปก่อนนะครับทุกคน